สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่สองเช่นเคยนะครับกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมฝากคำเตือนพี่สมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ของเรานะครับผมต้องขอโทษพี่ๆด้วยมาแค่รอบแรกแล้วก็หายไปเลย นะครับมาแค่รอบแรกนะครับ แล้วก็เลขตารางก็มาหนึ่งคู่เนาะนะครับแต่ว่าเลขของเรามาแค่รอบแรกนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้วิ่งหกกับเก้านะครับต้องขอโทษที่ผมไม่ได้เน้นเจาะให้นะครับพี่ก็ น่าจะรีบนะครับเมื่อวานนี้ก็ลืมลืมเจาะเน้นให้นะครับ ก็ผมให้วิ่งหกกับเก้านะครับรอบเฉพาะกิจออกสี่ เจ็ด แปด เก้า หกนะครับของเราเนี่ยใครวิ่งหกหรือรูดเก้านะครับเข้าไปที่ เก้า หกนะครับพี่เนาะเนี่ยสองมาสองตัวเด่นเลย นะครับในรอบแรก ส่วนรอบพิเศษเจ็ด สอง เจ็ดกับสอง แปดนะครับในรอบนี้ ของเราไม่มีเนาะของเราเลขตารางมา สอง เจ็ดนะครับ นี่เลยนะครับถ้าเกิดใครจับวินนะครับ ส่วนรอบปกติแปด ห้า หนึ่งกับสอง สี่นะครับของเราไม่มีนะครับแต่หลักสองหลักสองเนี่ยมีแต่ตัวประกบคู่ไม่มีต้องขอโทษด้วยนะครับรอบนี้ วี ไอ พี นะครับศูนย์ สี่ หนึ่งกับสาม ห้านะครับอันนี้ก็ ให้หก สาม เก้า สามเนาะนะครับเขาออกสาม ห้าในรอบนี้ก็หลุดนะครับพี่อย่างที่บอก มามาสอง เจ็ด เจ็ด สองเลขตารางแล้วก็เก้า หกในตัวเด่นแค่นั้นเองเมื่อวานนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับขอแก้ตัวนะครับพี่ๆก็นั่งคิดวิเคราะห์อยู่นานเลยนะครับเนาะในโค้งสุดท้าย วันนี้ขอแก้ตัวก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมให้ไปที่เลขวิ่งนะครับให้ไปที่เลขสอง สายรูดผมให้ไปที่เลขแปดนะครับ สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้านะครับ แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้านะครับ สามตัวนะครับสามตัวก็จะเป็นที่แปด สอง เจ็ด สอง แปด เจ็ดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ อืมนะครับพี่ๆผมลืมเขียนตารางนะครับผมเขียนผมเขียนไว้ข้างนอกแล้วผมดูดูแต่แล้วก็มาประประกบคู่ให้นะครับ อืมต้องขอโทษจริงๆนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมเขียนเลขตารางก่อนเนาะ เพราะว่าสูตรคำนวณนั้นผมเขียนไว้ข้างนอกแล้ว <coughs> ข้างนอกแล้วนะครับ เป็นห้านะครับแล้วก็เลขเจ็ดนะครับผมนี่เนาะอันนี้เลขเด่นตารางต้องขอโทษจริงๆนะครับพี่ๆมัวแต่มองสูตรคำนวณที่เราคิดไว้แล้วนะครับ ลืมลงเลขเด่นตารางเลย สองกับแปดนะครับพี่ๆเนาะใครไม่ชอบที่ผมนะครับประกบคู่จับวินที่เลขตารางได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่สอง เจ็ด แปด เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ สอง ห้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับฮานอยโค้งสุดโค้งสุดท้ายนะครับเนาะวิ่งสองรุ่นแปดนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าบางครั้งก็อาจจะลืมบ้างนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับในวันนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้เฮงปังๆนะครับพี่ๆในช่วงเย็นนี้ก็เราก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยลุ้นด้วยนะครับผมเนาะก็ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผมขออวยพรให้ได้รับโชคก้อนโตนะครับผมกราบสวัสดีครับ